หิน เป็นมวลของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียว หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ ก็มีหินงอก หินชนวน หินชั้น หินดินดาน หินดาน หินดินสอพอง หินตะกอนก็คือหินชั้นนั่นแหละ มีหินตับเป็ด หินติดไฟ มันติดไฟได้ก็ ก็คือหินน้ำมัน หินปากนก หินปูน หินแปร หินฝนทอง หินฟองเต้าหู้ หินย้อย หินแลง หินสบู่ หินโสโครก หินหนืด หินเหล็กไฟ หินอัคนี ก้อนเนี้ยก็คือหิน แต่ดู ดูให้ดีๆ มัน มัน มันคล้ายๆ ฟอสซิล แล้วฟอสซิลอ่ะ มันก็คืออะไร ก็คือจะเป็นซากพืชหรือซากสัตว์ มันกลายเป็นหิน ก็เรียกว่าฟอสซิล อันนี้ดู ดูว่าเป็นฟอสซิลยังไง อันนี้ดูด้วยตาเปล่านะ ไม่ได้ ไม่ได้ไปวิเคราะห์อะไร คือมัน มันเป็นชั้นๆ ชั้นๆ อย่างเงี้ย มันเกิดเหมือนฟอสซิลของไม้ หรือถ้าไปเจียเจียอาจจะเห็นเป็นคล้ายๆหินชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไท tiger eye มันก็คือตาเสือ ตาเสือนี่ ถ้าเป็นหินเขาก็เรียกตาเสือใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเอ่อมันเป็นซากของไม้สักที่กลายเป็นหิน เขาก็เรียกว่าคดไม้สัก